สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน <laughs> ไก่อุบไก่นะจ๊ะน้องวันนี้น้องมาหาน้องชายนี่ย้ำมาอีกเนี่ยซื้อนายตีแล้วก็มามีน้องสะใภ้มาหาค่ะน้องออนสวัสดีค่ะนั่นมาหาก็มากินข้าวแต่ว่าออนเขาบ่กินแล้วเนาะน้องน้องกินข้าวเนาะมีข้าวเหนียวนะจ๊ะนี่หนึ่งข้าวเหนียวมามากินกันเลยค่ะ
กินก่อนแล้ว
กินเลยมีแกงเห็ดเผาะป้าเห็ดเผาะ
บ่กินแต่อ่าน
เออแกงเห็ดเผาะโอ้มากินน้ำกันจ้าก็มีไก่โอ้โหถาดใหญ่ๆเลยจ้ามา <laughs> เอากินกันเลยออนบ่กินบ่เห็นหน้าตีเด้เนี่ย
บ่เป็นหยัง
อุ้ยแกงเห็ดเผาะพี่น้องเป็นไดเนาะบัดนี้ไง
เอิ้นมากินข้าวซื่อๆ
<laughs>
เฮ็ดหลายโอ้ตูดแหม
หยุดงานกันเลยมาหาพี่เห็ดเผาะยัง
ใส่ขิงหลายแซ่บอยู่หอม
กินขิงเนาะน้องบอกว่าอยากกินไก่อุบกันเลยเฮ็ดตัวหนึ่ง
ไก่หยังก่อน
<laughs> ขิงกับตะไคร้
ไก่อุบตินี่เขาเอิ้น
อืมอุบไก่
ว่าก็มานั่งกินอยู่นี่ติล่ะ
กินบ่อ่อน
อยู่นี่บ่เห็นติล่ะ
เอาถาดออกก็ได้ตัว
ผ้าถาดใส่
เอาถาดออก
อันนี้แหละ
เออ
เออวันนี้แหละ
ยกเอา
แต่บ่
แกงเห็ดเผาะกินบ่
มีสัมผัส
<laughs> มาเด้อแซ่บๆน้ำกันเต็มถาดเลยคุณไก่ถาดบ่แม่นส้มตำถาดนะอืม
มันดีว่ะไก่
หึ
มันดี
เหรอไก่บ้านไก่ไก่เนื้อคือกันบ่
ไก่ไก่เหนียวบ่
อืม
มากินแต่หนัง
บ่แม่นไก่เหนียวมันคือกันบ่
คือไก่เหนียวก็ตัวใหญ่เด้
หยุดงานก็เลยมาหาบอกว่าอยากกินไก่ก็เลยจัดให้พี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันน้องซ้ายคนรองจ้ะมีสามมีสามพี่น้อง
คนหลาเด้ล่ะ
คนสุดท้ายคนรองสุดท้ายคนสุดท้ายก็มี
หลาลูกกก
เป็นผู้ชายกันจ้ะมีน้องสองคนเป็นผู้ชายมาเลย ขิงแซ่บเนาะ
อืมหอม
แต่ว่าขิงแพงนะตอนเนี้ย
เป็นยาเด้อเป็นยารักษาโรคเขา
อืม อย่าลืมข้าวสารนะมา ข้าวสารเบิดแวะมาเอาข้าวสารพี่น้อง
โควิดมันลำบากเนาะ
กินบ่เบิดดอกหลายหลาย
กินมื้อมันก็ห่อกลับ
ข้าวสารอ่ะ
อ๋อ มากินแต่หนัง
อืมอืมอืม แกงเห็ดเผาะพะนะเพิ่งได้กินครั้งแรกอีหลีเด้เนี่ย เห็ดเผาะนี่เพิ่งได้กินได้กิน
ลองเห็ดเผาะสิ รู้ว่ากัด
อืมมันมีเห็ดเผาะอีหยังแหน่ก็บ่ฮู้เนาะ
ลองเบิ่ง
มากบ่
บ่บ่มัก
มันจะเป็นกรุบกรุบกรุบ
อืม
มันสิแตกยำแตกในปาก
<laughs> น้องบ่เคยกินเห็ดเผาะ <laughs>
อืม
มันเกลียดแตกตุบ
เป็นจั่งใดบุ
เอาก็เฮ็ดของมันซั่นน่ะ
ๆนะ
มันเป็นเป็นเป็นจั่งใดบุ
มันแก่หรือเปล่า
บ่ฮู้กัน
คันมันแก่คักมันก็สิ มันสิอันนี้
คายสิ
หยาบหยาบ
อื
หยาบหยาบ
ม บ่บ่คายดอก
โดนๆกินข้าวนำกันเนาะจ้ะ บ่ค่อยได้หยุดงาน
สิบ จะสิบปีแล้วสิบ่ได้กินข้าว
<laughs>
นำกัน
เฮ็ดงานอยู่แถวสุวรรณภูมินี่ แม่นบ่
แม่น
สุวรรณภูมิ
สนามบิน
โรงงานเขาบ่หยุดหรอ
บ่หยุดปกติครับ หาเงิน
อืม หาเงินต้องดิ้นรนต้องต่อสู้ต้อง สู้ๆเนาะ
กินแต่หนังแซ่บ
เห็ดเผิ่งก็แซ่บแซ่บเลยนี่ก็
เออเห็ดเผิ้งกินอยู่แต่ว่าเห็ดไอ้กินโลด
เนี่ย
แต่ว่าเห็ดเผาะมันเป็นจั่งใดบุ
คนบ่มักกิน
อืม
ครับบ่ หอน
กด กำลังพุ่ง
มาล่างเลยกัน ข้างล่าง อ่าข้างล่างให้หน่อยขีด ขีดขีดโอเค
อืม
อ่ามากินกันต่อจ้า
มีการเบรกเกมเสิร์ฟ เงินหลาย
ก็เบรกแล้วเนาะ
เบรกเกมเสิร์ฟไป
กระติบเขาไม่ขายไหมแบบนี้
นี่
มันเป็นหวายแต่เนี่ย
แม่น
กระติบเขาหวายงามเลยพี่น้องใหญ่
ต้นกกต้นกกไหวไหลไหล
ไหล
ๆไหลเหรอ
ไหลไหล
อ๋อไหล งามงามเนาะจักบาทละหน่วยนี่ก็
สองร้อยมั้งเนี่ย
ไหลติ
แม่น
อ๋อไหลที่เขาแบบว่ามาตำสารนะนะ
ครับ
ขิงขิง
พี่อ้ายบ่มาง่ายติ
มาบ่ได้หรอก
บ่
ตอนนี้ก็ลงคลิปบ่ได้
อ๋อ
เขาบ่ให้เข้าในเมือง เหมือนประเทศไทยเลยนะ
ตายแล้ว
ลำบากหมดเลยตอนเนี้ย คุณมนน่ะคุณมนชีวิตคนไตในต่างแดนนะคะ
แหล่หมดแล้ว
ดำปีเลยแล้วก็ลง ลงคลิปยังบ่ได้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี คนใดที่ติดตามมนตามมาช่องจินนะ ลำบากจ้าตอนนี้ บ่สงครามบ่โควิดบ่โควิดกับสงครามอยู่ซั่นล่ะ
สองอย่างสามอย่าง
มาน
น้ำท่วมบ่
น้ำก็สิบ่ท่วมดอกมั้ง <laughs> ไก่บ้านไก่เหนียวติ
อืม
ไก่ไหนแซ่บก็บ่รู้
ไทบ้านเหรอแซ่บ
เหรอมันคือกันบ่
มันสิรสชาติพอดีมันแน่นๆ
เหรอ แต่ว่าบ่เห็นมีตับเนาะสิได้
พวกนี้เขาเอาเครื่องในออก
อืม
เอาตูดบ่เอาดอก
ตีนนั่นกินตีนนั่น
อืม
กินตีน เขาบ่ค่อยได้ มันไปเครื่องติบแล้ว
ฮะ
มันไปเครื่องติบแล้ว
อืมเขาบ่ค่อยได้ <laughs> แซ่บอยู่จ้า คลิปมันสิยาวแล้วจ้าเดี๋ยวจังใดกะ
ตอนจัดการปิดให้เพิ่นนะ
เดี๋ยวจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะจังใดกะเป็นกำลังใจจินเด้อช่องหน่อยๆไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
กับน้องชายสวัสดีครับสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
ก็ตัวไหนตัวนี้ตัวตั้ง
กลาง
เออ
กลาง
นี่
ขาวๆนั่นแหละ
อืม